นี่คืออาหารนะครับผม กินอาหารเย็นกันนะครับผม ก็มี อันนี้ตำส้มต้มตำมะละกอตำปลาร้านะครับวันนี้อยากกิน ก็เลยตำ ดูนะ อ้าม อืม อร่อยนะ มีเพื่อนกินครับมีเพื่อนกินมีเพื่อนกิน เพื่อนเรากินปลาทอดกินหัวปลาทอด <laughs> เขาอยู่กันสองคนกับแมว ครับอาหารก็มีนะครับ นี่ปลานิลทอด อันนี้น้ำพริกผักมีผักกลุ่ม เอ่อหัวปีต้ม แล้วก็มีฟักทองต้ม ส้มตำ อันนี้แกงปลาดุกใส่หน่อไม้นะครับ เออกล้องมันกลับไม่ได้ครับผม มันใช้ระบบแบบนี้เอานะครับ ส้มตำอร่อยมากครับตอนนี้อร่อยฝีมือตัวเอง <laughs> กินข้าวกับส้มตำแล้วก็แกะเนื้อปลาทอด เนื้อปลาทอด แกะเอาเนื้อปลาทอดมากินกับส้มตำอุ้ยรสชาติเด็ดอร่อยมากเลยนะครับ อ่ะท่านผู้ชม อ้าปากผมจะป้อน มือถือกล้องด้วยนะครับจับกล้องยากเหลือเกิน อ่ะ มาตามช้อนมาอ่า อืม อร่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยทุกอย่างเลยครับ อร่อยมาก ครับผม นะ ผมกินอย่างนี้อร่อย อาหารบ้านๆเรานะครับ อันนี้ก็ เป็นแกงปลาดุกเว้ย แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม อร่อยน้ำมันต้นน้ำ อืม อร่อย มากแซ่บหลายด้วย <laughs> หากินผักกันบ้างนะครับ กินผักอะไรดีอ่ะฟักทองดีกว่ากินง่ายๆอืมฟักทอง ฟักทองต้มนะครับอร่อย หวานมัน ใส่ไปในข้าว <coughs> แล้วก็จะตามไปด้วย น้ำพริกนะครับน้ำพริกนี่น้ำพริกปลาทูนะครับน้ำพริกปลาทู ตำเองครับอร่อยใส่น้ำปลาร้าด้วย คำใหญ่ๆเลยนะครับ จะกินข้าวให้อร่อยเขาบอกให้กินคำใหญ่ๆนะ <laughs> ตามช้อนมา อืม อร่อยมากเลยครับผม แล้วไปกินข้าวกันหรือยังครับผม ไหนยังไม่กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะครับ ดูกับข้าว วันนี้ก่อนนะครับผม